ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime TV เริ่มต้น 49 บาทเท่านั้น
ครับ วันนี้ 5 คู่แล้วก็เป็นการชกในรูปแบบมวยไทย 5 ยกนะครับทุกคู่เลยทีเดียววันนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฝ่ายแดงแหวนเพชรเล็กอึ่งอุบลจะเจอกับยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลมฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้แดงต่อให้1ปอนด์117กับ118ปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอารันนุชกลางให้คะแนน3ท่านรัฐพลเจ้าพิกุลสมศรีภูศรีและสุทันปรุเขตครับ เอาละครับรูปร่างช่วงชกก็ชัดเจนนะครับยอดทองไทยได้สูงได้ลอยนะครับสายกับขวานะครับสายของยอดทองไทยกับขวาของแหวนเพชรครับ
ดูประวัติฝ่ายแดงนะครับแหวนเพชรอึ่งอุบลครับนายรัตภูมิ บานแฮมนะครับ19 ปีครับนักชกจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่อึ่งอุบลคนรวยเพื่อนคุณสมชายใจชอบนะครับแล้วก็มีคุณสมพรโกมลศรีให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอึ่งอุบลชื่นชอบรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ42 ครั้งชนะ28แพ้14 ครั้งฝ่ายน้ำเงินยอดทองไทยก๋วยบางคอแหลมนายธนวัฒน์อุ่นใจครับ18 ปีครับ18 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีโอ้โหดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลแล้วครับ หัวหน้าคณะคุณต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์แล้วก็มีพี่ก๋วยบางคอแหลมเป็นผู้จัดการแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่วนเป๋มวยไทยครับชื่นชอบต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ลูกพี่ของเขานั่นเองครับ35 ครั้งชนะ30แพ้5 ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับถือว่าสนุกเร้าใจแน่นะครับดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวนะครับซ้ายกับขวาสูงยาวก็ต้องฝ่ายน้ำเงินแล้วครับยอดทองไทยมาดูว่าแหวนเพชรเองก็การผ่านมวยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ แล้วก็เดินขยับตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับโอ้โหดูนะครับมาแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆเลยนะครับยอดทองไทยทั้งเตะซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายนี่จิ้มเข้าไปตรงๆครับ
พยายามหันล่างครับเล็กกว่าครับอยากจะย่อเหมือนกันแหละความจริงแล้วครับ โอ้ยกระโดดต่อยเลยครับแล้วเตะซ้ายเข้าไปครับ เล็กกับใหญ่ซ้ายกับขวาครับคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับ อังคารกับ ศุกร์นี่ย้ำเลยนะครับว่าตอนนี้ไม่มีลูกผสมแล้วนะครับกลับมา5ยกเต็มระบบครับก็เริ่มอังคารนี้แหละครับอังคารแรกเลยครับ5ยกทุกคู่ครับ หันล่างซ้ายเตะคืนครับ ขึ้นสูงนี่เฉียวๆไปไม่โดน แข้งซ้ายของยอดทองไทย ลูกศิษย์ของพี่ก๋วยบางคอแหลมแล้วครับซ้ายมาอีกแล้ว เป็นพี่ชายของสิงห์ทองน้อยนะครับสิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลมนะครับเอ้ยหมัดขวาหมัดขวามีซึมหรือเปล่าครับ ผายมือบอกว่าไม่เป็นไรครับแหวนเพชรเล็ก
มาแต่ว่าดูแกรับเนี่ยแหละครับโอ้ย มาดูครับไปลองของครับไปลองของแหวนเพชรเล็กโอ้คู่แรกก็พลิกล็อกซะแล้วครับ โอ้นี่ครับมาจบเร็วเลยครับยอดทองไทยลูกศิษย์ของพี่ก๋วยบางคอแหลมเอาชนะน็อกแหวนเพชรอึ่งอุบลไปครับยกแรก2 นาที 53 วินาทีเท่านั้นเองครับโอ้โห ก็คุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติก็ขึ้นไปดูแลอาการแล้วครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี